เขาบอกว่าไงนะ
ถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงเนี่ย
ถึงไหนตอนเนี้ย ถึงไหนเนี่ย ไม่เห็นมีเลย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี นะครับวันนี้มาเปิดคลิปแบบงงๆนะฮะ เขาบอกว่ามาถึงแล้วนะฮะผมก็เลยรีบลงมา ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย มีไหนกันก็ไม่รู้คือวันนี้ครับอากาศร้อนมากครับผมผมแบบเหงื่อเยอะโคตรเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวเราก็นั่งรอไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ ไป
A few moments later.
มาแล้วทุกคน มาแล้ว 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 <laughs>
ตอนนี้เรามายึดรายการของ เอ ดี นะคะ
วันนี้ครับเรากำลังซ้อม ว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะฮะ จากบทที่มีอยู่นี่ แต่เราก็ไม่รู้เรื่องเลย ไม่เขียนอะไรของมันวะเนี่ย ผมไปตามไปไหน อ๋ออยู่หน้ารถ
ตอนนี้เราก็จะไปกันที่ anarahoo นะครับผม อยู่ในหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะครับผม ตอนนี้แค่เริ่มต้นคลิปมานะครับเราก็เจอฝนแล้วครับแต่ก่อนอื่นเราต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับเราถึงจะสามารถขึ้นไปได้ถ้าจะขึ้นไปตอนนี้มันก็จะอันตรายนะเพราะว่าทางมันแบบทางมันโหดอะทุกคน
Okay.
โอเค เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนก็แล้วกันนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
อากาศดีมากครับ
ยังไม่ได้ทันเริ่มเลยนะครับ
<laughs> อ๋อเหรอ ก็ตอนนี้รอฝนหยุดอยู่
อ่า
เพราะว่าขึ้นยากมากเลยเราไปดูทางตอนขึ้นกันอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
ว่ามันจะเป็นยังไง
เป็นไงบ้างครับกับ การเริ่มต้น
เริ่มต้นอาจจะไม่สวยนะครับ แต่เชื่อว่าข้างบนพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เจอทะเลหมอกแน่นอนครับ
เย้
เพราะว่าคุณลุงที่เขาขับรถมารับเราเนี่ยเขารับประกันว่ามีทะเลหมอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าฝนตกหนักๆนี้
อืม
มันต้องแลกกันนะครับ ฝนตกใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะเจอทะเลหมอก
อืม
แต่เขาบอกว่าทางขึ้นเนี่ยก็แบบขึ้นยาก
อ่า
มากๆ
อ่า
แต่ถ้าเราขึ้นง่ายใช่ไหมครับ เราก็อาจจะไม่เจอ เพราะว่ามันไม่ชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้
เย่เย่เย่สวัสดีครับ เอาละครับตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับเดี๋ยวนี่มีเสื้อกันฝนใส่กันไว้นะฮะ <laughs> แต่ละคนเริ่มใส่แล้ว ไปครับผมตอนนี้ขึ้นรถกันแล้วครับ
ที่หยก
ไปแล้วครับทุกคนเริ่มออกเดินทางแล้ว
ไปไหน
ไปห้วยกุ๊บกั๊บ ไอ โอ้เริ่มขึ้นมาครับทุกคน
โลอ่ะ ถ้าดินแดงนี่คือแบบสุดยอด ตอนนี้หมอกก็กำลังขึ้นนะเฮ้ยตรงนี้สวย
เอาแล้วผมทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับผม ตอนนี้เราเข้าสู่หมู่บ้านห้วยกุ๊บครับแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ อือหือ ตอนนี้อุบอัพแล้วโอ้ยทุกคน
คุณพี่ขาดูวิวตรงนู้นสิคะ คุณพี่ขา
โอ้ยดูทางครับทุกคนดูทางเนาะโอ้โหอ้าว
ตอนนี้เราก็มาถึงจนได้ ที่นี่คือ anarahoo หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ เป็นทริปแรกที่รู้สึกว่าเดินทางลำบากมาก เริ่มมาเราก็เจอฝนตกเลย แต่เราก็ยังสนุกกับมันได้ พอเรามาถึงเราก็เจอโฮมสเตย์พร้อมกับภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศหลังฝนตก รู้สึกถึงความชื้นในอากาศ และมันทำให้ผมรู้สึกต่างจากการอยู่ในเมือง ผมรู้สึกสงบและห่างไกลจากชีวิตความเป็นอยู่ มันทำให้ผมมีความสุข ส่วนสถานที่ที่เรามาก็คือ anarahoo ที่โฮมสเตย์แห่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านพักให้เราพัก หรือใครจะมากางเต็นท์ก็ได้ ส่วนผมผมมากางเต็นท์มีความสะดวกสบายคือห้องน้ำ ส่วนไฟฟ้ายังไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ สัญญาณโทรศัพท์ก็เช่นกัน สำหรับใครที่จะมาก็มาได้นะครับ ที่นี่ anarahoo
เอาละครับผมตอนนี้เราก็จะเดินไปซื้อของนะครับ วันนี้เรามีไกด์นำทางนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชิต้านะครับ
อ๋อชื่อต้าใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นลูกของเจ้าของโฮมสเตย์ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปซื้อซื้อของ ในหมู่บ้าน
ซื้อมะนาวที่หายไปครับ
ซื้อมะนาวที่หายไป
ลงไม่ได้พี่ นี่ นี่ครับอ่าเซเว่นหมู่บ้าน
อ๋อนี่คือเซเว่นหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่
ซื้อของก่อน
เอาพี่เอามะนาวจอละ มีครับพี่มีมะนาว
ไป
สามสิบบาท หอม ยาหอม
เดี๋ยวเราเดินมาดูตรงโรงเรียนกันนะครับผมโรงเรียนห้วยกุ๊บกั๊บนะครับผม ไปดูกัน อันนี้นะครับก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับของหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะครับผมก็เป็นโรงเรียนเด็กเล็กนี่
Okay.
ประมาณนี้ครับผมมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนี่เดี๋ยวไว้มามากันใหม่ ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวมากันใหม่ <laughs> มาแล้วเรามาแวะตรงจุด ชมวิวนิดหน่อยนะครับแลนด์มาร์คนี่ เดินทางกลับครับ เริ่มหอบแล้ว <laughs> ที่นี่ชาวบ้านนี่เป็นส่วนใหญ่เป็นชาวอะไรนะชาว
อ่าละหูแดงครับ
Okay.
อ๋อลาหูแดง
ครับ
โอ้เฮ้ยเริ่มเหนื่อยเหนื่อยจริง
<laughs>
เดินแป๊บเดียวอะ <laughs> ที่ชาวลาหูนี่ถ้าเขาพูดสวัสดีนี่พูดกันยังไงนะ
อ๋อก็อาบูดายาครับแล้วก็ อาบูดายานี่จะมีความสองความหมายก็คือสวัสดีกับขอบคุณเนี่ยครับ
อาบูดายา
Okay.
ครับผม
อ๋ออาบูดายาโอเคครับผมผมได้หนึ่งคำแล้ว <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัวเดินขึ้นไปก่อนนะครับ
ถึงเวลา ของเราแล้วครับ <laughs> เวลาหมูกระทะนะครับ ไปกินหมูกระทะกันครับ
อันนี้ไปทำ
เมื่อกี้แบตหมดครับก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่เมื่อกี้เดินขึ้นมานี่ยังยังเหนื่อยอะทุกคน กินหมูกระทะ
พี่นะครับผมบรรยากาศคืนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดาวสวยครับ วิวดี บรรยากาศเหมือน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มาชาร์จแบตอะชาร์จพลัง
ธรรมชาติบำบัด
อืม
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
พระจันทร์สวยดีค่ะ <laughs> มาเล่นกับม่วนดี
พี่นุครับ
คนนี้พูดเก่งฮะ
พรุ่งนี้ครับเขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะถ้าถ้าพรุ่งนี้อะ
ครับ พระจันทร์สวยดี วันพรุ่งนี้จริงๆในหมู่บ้านนะครับ มีกิจกรรมอยู่ ที่เป็น signature ของหมู่บ้านนะครับ ก็คือ เดินป่าดอยผาสามเหลี่ยมนะครับ
Okay.
ใช่ครับ แต่ว่าเราไม่ไปนะครับ แก๊งเราเนี่ย ไม่น่าจะได้นะ
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไป กินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนอนละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับคืนนี้ก็ฝันดีครับทุกคนบ๊ายบาย เงี้ยว ขอตื่นกันนะครับ แล้วเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันบ้างว่า เป็นยังไงนะเมื่อคืนก็ เปิดมุ้งนอนนะครับเย็นมากทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะเปิดออกไปดูข้างนอกกัน โอ้ยเสียงไก่ดังมาก อืม เชฟทุกคนทะเลหมอก คนทะเลหมอก เชฟทุกคนทะเลหมอกครับผม เยี่ยมเลยนะ เราไปดูข้างนอกกันดีกว่า
เออบนแค่เนี่ยแค่ไม้ใหญ่ๆเนี่ยสวย
มาแล้วทุกคนบรรยากาศเช้านี้ผมดีมากเลยทุกคน เป็นบรรยากาศแบบ เป็นทะเลหมอกนะทุกคนที่แบบว่าเกิดจากเมื่อวานนะครับที่เราฝนตกครับ
โอ๊ยโอ๊ย ขอโทษขอโทษ ไอกาต้มน้ำอ้นมีไหนที่เอาต้มกาแฟอ่ะ
นั่นแหละครับบรรยากาศก็ดีมากนะทุกคนเกิดจากเมื่อวานนะที่ฝนมันตกครับทุกคน มันก็เลยได้ทะเลหมอกอย่างเงี้ยทุกคน มันก็มีข้อดีอย่างที่เจ้าของโฮมสเตย์เขาว่านะครับที่ว่าถ้าฝนตกนะครับเราก็ จะขึ้นมายากหน่อยแต่เราก็จะได้วิวเนี่ยครับในตอนเช้าเนี่ยถ้าฝนไม่ตกนะครับขึ้นมาง่ายแต่วิวจะไม่ได้เท่านี้นะครับแต่อากาศก็จะร้อนขึ้นอีกหน่อยนึง วันนี้อากาศเย็นสบายนะทุกคนบรรยากาศก็ประมาณยี่สิบสามองศานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมของข้างล่างกันดีกว่าว่า เราจะทำอะไรกินกัน เดี๋ยวผมก็จะไปแปรงฟันด้วยเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้แปรงฟัน ไปครับ มาแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันนะทุกคนตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วของผมก็จะทำในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าเป็น เป็นแซนด์วิช
ไม่เอาปูอัดอร่อย อันนั้นอ่ะของเอดีแค่ขัด
อืม โอ้ยเต็มคำเต็มปากเต็มคำ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
โอ้อร่อยว่ะ
ดีเหรอ
อร่อยอ่ะเออ
อันนี้อูแต่
อืม
นี่พูดจริงหรือพูดเล่น
เอ้าแต่อร่อยว่ะ
ดีใจเนี่ย
คือเนี้ยทำกินได้ ถ้าทำขายขาดทุน
เอ้าทำไม
ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยขาดทุนเพราะว่าดูครับ
ไส้มันเยอะไง
ไส้เยอะมาก
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู ไส้เยอะมาก
ก็ขายอันห้าสิบไงไปขาดทุนตรงไหน
แค่แค่อันนี้ก็ไม่คุ้มแล้วครับคาราลมโมลาล่าเนี่ยครับ
เออ โบนาคาโบนาร่า
คาโบนาร่า ไม่คุ้มแล้วคือแบบเยอะมาก
เออ
อร่อยอร่อย
yes โอเค ไปครับผม เป็นไงบ้างครับกับแซนด์วิช
ตัวพริก อร่อย
เยี่ยมไหม เยี่ยมเด้อ
และตอนนี้ก็ถึงเวลา Coffee Time กันแล้วนะครับผม
Okay.
นี่อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกาแฟของเรานะครับ ก็จะมีโมก้าพอตนะฮะ นี่ โอเคเลย นี่ก็เป็นวิวนะฮะ ใช้ได้ มาผมตอนนี้เราก็ได้กาแฟของเราแล้วนะครับผม แต่กาแฟนะครับเราจะขาดไม่ได้คือหลอดนะครับผมหลอดของสตอนะครับผมอันนี้ก็เป็นหลอดแก้วนะครับสำหรับคนรักโลกนะครับผมเดี๋ยวผมลองชิมก่อน อืม เข้ม <laughs> โอเคเลยครับผมสำหรับคนที่อยากได้หลอดแก้วเป็นของตัวเองนะครับนี่ครับสตอเลยครับผม Ztrawsthailand เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้นะครับผมและทุกคนก็สามารถเข้าไป ติดต่อซื้อได้นะครับผมแม่ค้าใจดีมากโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันดีกว่าครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่กลับเตื้อเราจะไปกัน ที่โรงเรียนบ้านห้วยกุ๊บกับ
โรงเรียนห้วยบ้านห้วยกุ๊บกั๊บ
เราจะไปทำอะไรนะครับ
เราไปแจกขนมน้องๆครับ
เย้
แจกขนมเด็กๆครับ
แจกขนมเด็กๆนะ
เด็กๆมีประมาณสี่สิบคนครับ
สี่
ขนมมียี่สิบห่อ
ถึงไหมครับ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่สองคนต่อหนึ่งห่อนี่ขนมของเรานะครับก็
สองคนต่อหนึ่งห่อฮะ
มีนิดเดียว ประมาณนี้นะฮะ เราให้เท่าที่เรามีนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวไปข้างล่างกันดีกว่าไปครับ ไปแล้วครับตอนนี้ก็อยู่กับคุณครูนุนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย ครูนุครับผม
คนละอันเนาะ ช้อนนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่แกะนะครับครับมา ขอบคุณค่ะ อาช้อนลูกช้อนเดี๋ยวไปช่วยกันแกะ พี่เดี๋ยวฝากคุณค่า ข้าวเปียก ค่ะเอาลูกเอา ไม่ได้เรื่องแล้วนะ ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ฝากไว้นี่นะครับ โอ้บัตรไทยครับผมเป็นอย่างครับผมได้มาในนามหน่วยงานอะไรอย่างมาเอวไปได้ ครับ
พอดีว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับโรงเรียนก็เลยหยุดนะครับผมก็เลยฝากคุณครูไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างครับจะมีเด็กอีกประมาณ ห้าหก คนนะครับเห็นเขาว่า ครับเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันดีกว่าไป
ขนมเลยพี่แจกเลย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
นงทวัฒน์ครับ
พี่แจกพี่แจกเลย
ฮะ
นงทวัฒน์
นนทวัฒน์ปออย่างครับปออะไร
นนทวัฒน์
ปสองครับ
ปอสองเหรอ ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไร
มาแล้ว ชื่ออะไรครับ
ชื่อปีใหม่ครับ
ฮะ
ชื่อปีใหม่
ปีใหม่ อ๋อเราล่ะ
ธีรพัฒน์
เมื่อกี้เมื่อกี้มี
ธีรพัฒน์
มาลูก มาลูก
ตัวเล็ก ตัวเล็กไปไหนแล้ว โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของทุกคนแล้วนะครับ
เขารอเนี่ยนะ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นรถกลับบ้านกัน โอ้ย ไปกลับบ้านกันครับทุกคน
การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะครับเราก็จะมีความสุขกับมันถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดไปหน่อยแต่อาจจะมีคุณค่ามากสำหรับผู้ที่รับมันก็ได้ ให้ คือความสุขรอยยิ้มคือกำไรสวัสดีและขอบคุณอาบูดายา